ละครชีวิตรักชีวิตปลอมๆ แก้วใจรู้สึกงงและก็แปลกใจไม่อยากจะเชื่อ ว่าปิ่นปักจะได้แต่งงานกับคาวี ลีน่าเองก็จะมั่นทำให้หญิงสาวแทบคลั่ง เจ้าหนี้กระเป๋าเจ้าหนี้รถก็โทรทวงกันจ้าละวัน ฮัลโหล แก้วใจ เมื่อไหร่จะเอากระเป๋ามาคืนฉันฮะ จ่ายค่าเช่าฉันเนี่ย ช้าไป3 อาทิตย์แล้วนะ เมื่อไหร่จะเอากระเป๋ามาคืนยะ ยืมต่อได้ไหมล่ะเจ๊ ฉันขอยืมต่ออีก10 วัน โอ๊ย ให้ยืมต่อนั้นได้นี่ยะ แต่จ่ายเงินที่ค้างเอาไว้ก่อนได้ไหมนี่ ยิ่งทบไปก็ยิ่งหลายพันหลายหมื่นนี่ยะ โอ๊ย ก็ยังไม่มีอ่ะเจ๊ ผัดไปก่อนไม่ได้เลยไง คบกันมาตั้งนาน ฉันเคยโกงเจ๊เหรอ เมื่อก่อนอาจจะไม่เคย แต่คราวนี้ฉันรู้สึกได้ว่าแกถังแตกอยู่ เอาคืนมานะนางแก้ว ถ้าแกไม่ส่งคืนกระเป๋าพร้อมเงินทั้งหมดแล้วก็ ฉันจะเอาแกไปแฉลงพันทิป อย่านะเจ๊ อย่านะ ห้ามเอาฉันไปแฉเด็ดขาด ก็ได้ก็ได้ ฉันจะรีบเอากระเป๋าไปคืนวันนี้แหละ โอ๊ย ปวดหัวจริงๆ แก้วใจหมดหนทาง จำใจต้องเอากระเป๋าไปคืนร้านค้า และเอารถที่คาวีซื้อให้ไปขาย และแล้ววันมั่นของลีน่าก็มีขึ้น แก้วใจมาร่วมงานด้วยชุดดำ ทำให้ลีน่าโกรธมาก นางแก้วใจ แกคิดจะหักหน้าฉันเหรอ อะไรกันจ๊ะ ลีน่า ฉันก็แค่มาร่วมงานแต่งงานของเพื่อนรักไม่ได้เหรอ แล้วใครให้แกใส่ชุดดำมางานมงคลแบบนี้ฮะ ไม่มีมารยาท บังเอิญว่างานแต่งงานของเธอมันกระทันหันเกินไป ฉันเตรียมชุดไม่ทัน มีแต่ชุดดำชุดเดียว ออกไปนะ ไสหัวออกไปจากงานฉันเลย ฉันไม่ไป ฉันอยากจะมาร่วมงานมั่นของเธอ มีอะไรไหม แกจงใจหาเรื่องฉันใช่ไหมฮะนางแก้วใจ หาเรื่องอะไร พี่เบสก็ผัวฉัน หรืออยากจะให้ประกาศต่อหน้าคนทั้งงานมั่นของเธอเลย ว่าฉันเป็นอะไรกับพี่เบสและฉันกำลังท้องลูกเขาอยู่ มากไปแล้วนะนางแก้วใจ จะกลับไปดีๆ หรือจะกลับด้วยน้ำตา ไม่กลับ ฉันไม่กลับ แก้วใจ คุณมาทำอะไรที่นี่ กลับไปซะ ไม่กลับ แก้วไม่กลับค่ะพี่เบส ต่อให้ไล่ยังไง แก้วก็ไม่กลับ แก้วจะอยู่ที่นี่ ดูสิว่าพี่ยังจะกล้าเข้างานมั่นกับมันไหม ถ้าไม่กลับศพไม่สวยแน่ แก้วใจ นี่พี่แดดมากไปแล้วนะ พี่จะฆ่าแก้วทั้งที่รู้ว่าแก้วท้องลูกของพี่งั้นเหรอ ก็ลองดูสิ ถ้าไม่ยุ่งวุ่นวายกับฤทธิ์แล้วก็ พี่เอาเธอตายแน่แก้ว กล้าเหรอ ลองดูไหมล่ะ แก้วใจตัวสั่น เริ่มกลัวกับแววตาของนฤเบศจึงรีบออกไปจากงาน แต่ก็ยังหาทางที่จะทำลายความสุขของทุกคน ทุกคนมีความสุขชื่นมื่น จะเหลือแต่เธอที่มีความทุกข์ไม่ได้ หญิงสาวมองงานแต่งงานรื่นเริงด้วยความอิจฉาริษยา ในใจคิดหาทางที่จะแก้แค้นทุกคน หลังงานมั่นลีน่าไปต่างประเทศกับคนรัก ปิ่นปักก็เตรียมจัดงานแต่งงานของตัวเอง เอาดอกไม้อีกไหมคะ คาวี ฉันว่าเอากุหลาบอีกสักหน่อยจะดีไหม ผมว่าพอแล้วนะ ดอกไม้เยอะไป ตัวเราเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะไม่เด่นนะ คุณแล้วก็อิจฉากระทั่งดอกไม้ จริงนี่ เดี๋ยวคนก็ลุมถ่ายรูปดอกไม้ลืมถ่ายรูปเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันพอดี ก็ได้ค่ะก็ได้ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันให้เอาดอกกุหลาบแค่นี้แล้วก็ให้คนเอาป้ายมาปักดีไหมคะ จริงด้วยนะ เราจะไปฮันนีมูนที่ไหนกันดี อยู่ที่นี่แหละค่ะ อากาศดีที่สุดแล้ว โธ่ ผมก็อยากพาคุณไปเที่ยว ไปยุโรปดีไหม ไม่ดีค่ะ ไปยุโรปแบบเปลืองจะตาย ไม่เอาหรอก อยู่ที่บ้านไร่ของเรานี่แหละ เอานะ นานๆทีนะ ปิ่นปัก ไปกัน ก็ได้ค่ะ ถ้าคุณไม่กลัวเปลืองแล้วก็ อ้าว แก้ว ฉันมาช่วยงานน่ะ ได้ข่าวจากพี่เบสว่าเธอเตรียมจะจัดงานแต่งงาน ฉันก็เลยจะมาช่วยจัดดอกไม้ เธอก็รู้นี่ว่าฉันมีฝีมือ ขอบใจนะจ๊ะ ตามสบายเลยนะแก้ว ผู้ชายคนนั้นแฟนเธอเหรอ ใช่จ้ะ แฟนฉันเองแหละ หล่อดีนะ ก็หล่อจ้ะ น่ารักด้วย ถ้าไม่น่ารัก ฉันก็คงจะไม่รักหรอก แหม เดี๋ยวนี้พูดเก่งขึ้นนะปิ่นปัก ทั้งหล่อทั้งรวยอย่างคุณคาวี ระวังโดนแย่งนะจ๊ะ เธอจะต้องเฝ้าของของเธอเอาไว้ให้ดี ไม่เฝ้าหรอก ถ้าเขาจะไปใครจะไปห้ามได้ล่ะ เราจะขังเขาไว้เหมือนนกในกรงได้เมื่อไหร่กันล่ะ นั่นสินะ แก้วใจมองชายหนุ่มตาเป็นมัน จับนฤเบศไม่ได้ก็จะลองจับคาวีดู แก้วใจมาช่วยงานคาวี พอลีน่ารู้เข้าก็อาละวาด นางแก้ว แกมาทำอะไรที่งานนี้ฮะ แกยังกล้าเสนอหน้ามาที่บ้านฉันอีกเหรอ ฉันก็แค่จะแวะมาช่วยงานปิ่น ปิ่นปักเขาก็เป็นเพื่อนฉันเหมือนกัน คนอย่างแกไม่เหมาะจะเป็นเพื่อนใครหรอกนางแก้วใจ แกมันคนชั่ว นิสัยไม่ดีชอบแย่งของคนอื่น อย่ามาว่าฉันนะนางฤทธิ์ ทำไมจะว่าไม่ได้ก็แกแย่งแฟนฉัน ไหน ไหนแกบอกว่าท้อง ท้องยังไง ยังแฟบอยู่เลย ก็ท้องฉันมันยังไม่โต คอยดูเถอะ ถ้าลูกฉันออกมาเมื่อไหร่ แล้วพ่อของมันหลงลูกหัวปักหัวปั๊มแกจะมาร้องไห้ขี้มูกโป่งไม่ได้นะ โอ้ย ตอแหล แกหลอกว่าท้องเพื่อจะจับแฟนฉันใช่ไหมล่ะ คราวก่อนบอกให้ไปตรวจเลือดก็ไม่ยอมตรวจ ฮะ อย่างผัวแก ฉันไม่หลอกหรอก ทั้งโง่ทั้งเซ่อซ่า หน่อยนางแก้วใจ ถ้าแกมาที่นี่ ไม่ได้อยากได้พี่เบสแล้วแกอยากได้ใคร ฮะ พี่ชายแกไง ระวังนะ เกลียดอะไรก็ได้อย่างนั้น บางทีแกเกลียดฉันมากๆ แกอาจจะได้ฉันเป็นพี่สะใภ้ก็ได้ เฮ้ย ฉันไม่เอาหรอก ฉันไม่เอาแกเป็นพี่สะใภ้เด็ดขาด ฉันจะไปเตือนปิ่นปักเดี๋ยวนี้แหละ ลีน่ารีบร้อนมาเตือนปิ่นปัก เพราะกลัวว่าแก้วใจจะแย่งพี่ชายของเธอออกไปจากปิ่นปัก ซึ่งเธอรับไม่ได้ที่จะเอาผู้หญิงอย่างแก้วใจมาเป็นพี่สะใภ้ แต่ปิ่นปักก็ยังมองแก้วใจในแง่ดี ไม่หรอกมั้ง แก้วอ่ะเขาคงสำนึกผิดแล้วจริงๆแหละ อย่ามองแก้วในแง่ร้ายนักเลยลิศ ฉันอุตส่าห์นั่งรถมาตั้งไกลเพื่อมาเตือนเธอแล้วนะ ขอเตือนไว้เลยว่านางแก้วใจมันเลี้ยงไม่เชื่อง มันก็เหมือนงูเห่าที่พร้อมจะลอบกัดทุกคน ขอบใจนะจ๊ะ ฉันจะระวังตัว จะระวังไม่ให้แก้วใจเข้ามายุ่งยามกับพี่คาวีเด็ดขาด เธอน่ะมันซื่อ ไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของนางแก้วใจหรอก ฉันจะบอกให้นะ ถ้าเธอเจอมันที่ไหน เธอรีบไล่มันไปให้ไกลเลย ถ้าเธอเอามันเข้าบ้านเมื่อไหร่ มันแหวงกัดเธอแน่ ใครบอกว่าฉันรู้ไม่เท่าทันแล้ว ฉันก็แค่อยากรู้ว่าคนเราจะไม่เปลี่ยนนิสัยกันเลยเหรอ คนอื่นอาจจะมีสำนึก แต่กับนางแก้วใจไม่มีทางหรอก ขอบใจนะ ที่อุตส่าห์ขับรถมาตั้งไกล เพื่อมาเตือนฉัน เตือนแล้วนะ ไม่เชื่อก็ตามใจ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ อีกแค่ไม่กี่ตอนก็จะถึงตอนอวสานแล้วนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ